สวัสดีค่ะ เพจคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์ข้อความมีใจความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาโปรดให้ พิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธัมม์ แด่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี นามเดิมว่านิรมนอุ่นพรหม ชื่อเล่นก้อย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นพระสนมของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย และเป็นสตรีคนแรกที่เป็นพระสนมของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบเกือบร้อยปีหลัง เดิมเจ้าคุณพระสินีนาถเป็นพยาบาลทหารกองทัพบก ภายหลังได้เป็นบาทบริจาริกาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงดำรงพระยศมกุฎราชกุมาร และได้รับพระราชทานยศและตำแหน่งทางทหาร รวมถึงชื่อสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์จากพระองค์ ครั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเสวยราชย์แล้ว ได้สถาปนาสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ขึ้นเป็นพระสนม บรรดาศักดิ์ว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถอดเจ้าคุณพระออกจากยศศักดิ์ทั้งหมด เนื่องจากทรงเห็นว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายประการ และมีความขัดแย้งกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี พระอัครมเหสีของพระองค์ อย่างไรก็ดี ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงคืนยศศักดิ์ให้ดังเดิม เพราะทรงเห็นว่ามิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง